อ่าวันนี้จะไปไหนคะออสการ์พี่เอก
วันนี้เราจะมาเอาวัวเข้าคอกครับแล้วก็ไปตกกุ้ง
ใช่ครับ อ่าก็เรียกว่าซ้อนกุ้ง
ควร ควร
ต้นกุ้ง
ใช่ครับ
ออสการ์ดีใจไหม
ออก้านี่ลัมโบกินี่มาจากประเทศเยอรมนีนะครับออก้าได้นั่งไม่ถ้าไม่มีแล้วนะในกรุงเทพออก้าเคยเห็นไหมครับ
ไม่ดีใจครับ เออ ไม่เคยเห็น
นั่นแหละนี่แหละลัมโบกินี่บ้านนาลัมโบกินี่บ้านนอก
ออสการ์รู้สึกดีใจไหม
ดีใจไหมขี่รถตักตักแตักตักดีใจไหมครับ
ใช่ครับแล้วไม่เชื่อว่ามันมาจากเยอรมันหรอ
แล้วมาจากไหนอ่ะ
ใช่ มาจากเยอรมนีเยอรมนี
มันมาจากลาวต่างหากล่ะ
อายุ
ใช่เหรอ
ใช
ใช่เหรอ่
ออสการ์แล้วออสการ์มีความฝันอยากจะขี่รถอีแตนแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
อันนี้ก็เอารถอีต๊อกนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวพี่เอกจะชี้ให้ดูว่ารถอีแตนมันเป็นแบบไหน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อันนี้มันคือต๊อกเหรอ
รถอันนี้รถอีแต๊ก
แล้วออสการ์ชอบไหมล่ะ
มันจะดังแต๊ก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 ใช่ไหมถ้ารถอีแตนมัน
ออสการ์แล้วออสการ์ชอบไหมล่ะ
รถอีแตน
อะไรนะ
ชอบไหมครับ
แล้วออสการ์ชอบหรือเปล่าล่ะ
ชอบไหมลูก
ชอบครับ
ชอบครับสนุกดีเนาะได้บรรยากาศลูกเนาะ
แต่มัน
ครับ
อร่อยจาก
อะไรคะ
อุ้ยพี่ปองจับได้แล้วไปจับ
ช็อกโกแลต
อะไรนะ
ทำให้อร่อย
แล้วเอามาโห หุบบ้านเอ้ยไปนับกันสิไปบ้านลุงโยนบ้านประโยน
ได้ได้พ่อสองตัว ลงมาลงเองเลย
แฮะ ว่าอีแส
เอ้ตัวใหญ่มาเริ่มเลย
แฮะงูยังไม่ทันเข้าคอออกมาเนี่ย
ตีได้ไหมเนี่ย
แฮะ สร้างว่า
อาม่าระวังนะคะ
เมื่อไม่ต้องลงไปหรอกลูกลงขึ้น
เห็นไหมวัวจะเดี๋ยวฝูงวัวมานะ
เดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันชนนะเอกเบิ้งน้องในเด้อ
มานั่งกัน
มีดยังไงนี่แก
วันนี้จะมาช่วยพี่ปองเอาวัวเข้าคอกแบบนี้ทุกวันถ้าถ้าเอกอยู่เอกจะช่วยพี่ปองเกือบทุกวัน
อ่า
แล้วก็ จะเอาวัวเข้าคอกเสร็จปั๊บก็อาจจะพาไปหาของกินของกินธรรมชาติเช่น
อืม
หาปูหาปลาหากุ้งอะไรเออจะมีหนองน้ำเนี่ย
อืม อืม อืม
หากินขอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของพวกเรา
อืม
ไม่ได้หาเพื่อไปค้าขายหรือหาแบบ เอากินหรือว่าง่ายๆ
อืมอืม
เพราะว่าเราอยู่ธรรมชาติจะไปตลาดมันก็ต้องใช้เวลามันต้องมีรถแล้วนี่เรามีรถรถเราไปได้แค่จำกัด
อืม
ออกนอกวงการไม่ได้นะรถแต่แนตำรวจจับนะครับ
ใช่ไหม ออสการ์ล่ะออสการ์อยากจะไปกับพี่เอกเปล่า
ไปไหมครับ
ไปลุยไปลุยกัน
วันนี้เดี๋ยวจะพาน้องๆขี่รถอ่าข้ามภูเขาประมาณสามลูกทุกคน
อืม
แต่ถนนหนทางมันก็เป็นลาดยางนะดีกว่าบ้านดีกว่าบ้านเรานะบ้านเราถ้าไปบ้านผมเนี่ยไม่มีนะเนี่ยลาดยางแบบเนี้ย
ใช่ไหมเออนี่ยังลาดยางเนาะดูสิ
อยู่ในป่าเขาอ่ะ อ่าดูดิบ้านเขาอ่ะ
สะดวกสบายเนาะ
อ่าเราก็ดูถนนหนทางดูปั๊มน้ำ
อืม
ถ้าว่าบ้านเราบ้านไอ้ถ้าเมืองใดที่มันเจริญอย่างเงี้ยบางขนาดบ้านนอกเขายังมีลาดยางปูยางเห็นไหม
อืม อืม
แต่บ้านเรายังไม่ถึงนะอันนี้ไม่อยากพาดพิงแต่ว่าก็พูดถึงเฉยๆ
อันนี้คือเสียงสัมภาษณ์จากบ่าวเอก
อืม
ใช่ครับ
อ่ามาเท่านี้มา
เราจะพาน้องๆขี่ไปเที่ยวขี่เอารถเนี่ยไปเที่ยวทุกคนรถไม่มีเบรกนะทุกคน
อืม
อย่าบอก
<laughs> แต่ว่ามันก็ขี่สนุก
รถ อืม
รถไม่มีเบรกแต่ว่ามันเบรกได้โดยใช้เกียร์
รถไฮโซ อืม
เกียร์เป็นเบรกได้สบาย
อืมฮึอืมฮึ
ครับเราจะพา
คุณต้อยสวัสดีคุณต้อย คือบ่เห็นหน้าเห็นตาจากอะไร
เอาเมื่อกินกี่ซองนี่ซองเดียวตั้งแต่วันนั้น
บ่เห็นหน้าเห็นตาจากอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซ่อมให้ให้ดีเลยวันนี้
ออก้าเดี๋ยวพรุ่งนี้จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พี่เอกจะ
อ๋อพวกคุณซ่อมแล้วใช่ไหม
ยังยังเชื่อแต่อันนี้เอาเอาลงไหมเดี๋ยวแต่ทำให้ใหม่เนี่ยอันนี้มันเอาลง
ซ่อมให้นะ พอดีแล้วพอนี้ไปอันนี้ไปโคราชเท่ากับมาซ่อม
เดี๋ยวแป๊บนึงขอวางกล้องก่อน
ตัวนี้เอาลงซ่อม
ก้า
แต่เดินมาตรงนี้ได้อย่างไร
ก้าครับ
ปากกาขาว
อ้าวสร้างว่ากระเดินมาจากไหนกระเดินมาตามที่
หนูอยากให้ซ่อมเสร็จไหมจะได้นั่งสบาย
อยาก
ซ่องขา
เอาข้อนี้
หนูจะได้นั่งสบาย
ตัว
ต้องออกเอาข้อนี้มันโดดขึ้น
เนาะ
คุณ รถวิโก้เขาก็ซ้อมแล้วบัดนี้
อืม
ใช่ครับลัมโบกินี่ใครว่าวิโก้นะ
อืม
อ๋อเลโบกินี่
ใช่ลัมโบกินี่จาก
อืม
เลโบกินี่
เยอรมนี
อืม
เทียงกับตาเอกเขาบอ
ตั้งชื่อยังไง
พอ
กว่าจ่ายตาเอกเลยนะยี่สิบบาทนะ
นะ
เมื่อครับเมื่อ
โชคดี
วันนี้เดี๋ยวคุณนั่งรถคุณเอาแล้ว
เมื่อ อาเมอร์ค่ะเชื่อเมอร์เอาไม่เห็นอาเมอร์อาเมอร์ไม่ได้มากับพวกเรานี่นะ
ผมจะพาคุณไปดูรถอีแตนมันเป็นยังไง
ยายไหนคุณจะไปตอนไหน
วันนี้แหละ
คน
โอเคไปเดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวละพี่ปองเอาวัวเข้าคอกก่อนเพราะวัวมาแล้ว
อ่า
งัวมาเหรอบอ
อ่า
เอาวัวเข้าคอกเสร็จแล้วคุณจะพาฉันไปอะไร
มาแค่สองตัวเองเลย
มาแค่สองตัวฮะ
นะตาเอก คุณจะพาฉันไปอะไร
มาแค่สองตัว
ก็คุณจะได้
พาฉัน
คน
หาย
ไปไหน
พี่น้องเห็นบอกขอก
วัวมันมีแค่
ข้องใจ
งัวอะ
สองตัวเองเว้ย
คุณจะได้รู้ว่าเออเนี่ยรถอีแท็กนะนะรถอีแตนนะคุณจะได้เรียกถูก
ขอกงัวเห็นบอก โห งัวยังบอกเขาขอพี่น้องเอ้ยมันบ่มาง่ายๆยังวะ
โอ้โห
กุ้งที่ไหนอะ
โอ้โหใส่หมวกก็ใส่ทั้งหลังใส่ทั้งหลังหน้าวะ
โอ้ ปัดก้าเมื่อปะพาพี่นุชไปเที่ยว
ไม่เท่เอาทางนี้หน่อยเท่ดีกว่าเอาทางนี้ละเอาเท่
ใส่เอกบอกกุ้งอยู่ใส่
ฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพาน้องไปดู
อ้าวว่าจะเป็นดีเจตั้งหักแล้วเหรอเมื่อไม่มีทางได้เป็นยามหรอกไม่งั้นมึง
อ่าบ่อปลาหรือบ่อที่เรางมหอย
ปะเอ้ยเอ้ยเอาร้านมาเนี่ยเอ้ย
จะซ่อนกุ้ง
เอ้ยเอาร้านมาเนี่ยนะ
นะครับป้าป้าจับมือกันเราจับมือด้วยเป็นบอยแบนด์
ไป
บอยแบนด์บอยแบนด์
ไปพี่เอกจับมือลูกเดี๋ยววัวมันมา
บอยแบนด์ ไป
เนี่ยเอ้ยร้านแล่แล้วนั่นร้านแล่ไม่ใส่เลยนะ
โอ้มาตัวเล็กนิดเดียวดู
นะมาเอ้ยมานี่ลูก
เรื่องมาตัวกุ้ง นะครับมาน้องนุชดาว
ไปไปเดี๋ยวไปดู
ไป จับ
ไม่เอาเขาไม่ไปเขากลัว
ก็เดินทางอะไรจะชี้ให้ดูเนี่ยนะบ่อตรงนี้นะ
อืม
บ่อธรรมชาติบ่อนี้ป่าก็เยอะกุ้งก็เยอะซึ่ง
เออ ใช่ไหม
คุณยายเขาขุดสระนี้ไว้มาทำ
ไหนอัดกล้าไปดูกุ้งสิ
นะสระนี้
สามสิบกว่าปีแล้วเหรอ
ใช่คุณยายบอกว่าสามสิบปีแล้วสองสระนี้
มันลึกมากเลย
จะมีสระนี้แล้วก็สระนู้นเนาะ
เออ
อันที่ของคุณยายแล้วก็จะมีสระข้างในมีหมดแหละแต่วันนี้ถ้าจะซ่อนกุ้งเราจะซ่อนนี้เพราะว่าพี่ปองได้เอาหญ้าเกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ทำเป็นให้กุ้งก็เข้ามาอยู่ใช่
ให้กุ้งมันอยู่ใช่ไหมมันจะได้เกาะเนาะ
แล้วก็ซ่อนกุ้งพอให้เราได้ทำกินกันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราทุกคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานด้วยไป
อืม ไป
คนน่าสนุก
ให้เบรกพาไปดูอีกสิ
วันนี้ป่าเยอะมากป่าเยอะมากจับไม่ได้นะ
ที่เราจะ
ใช่
อันนี้คือบ่อคุณยายทุกคนเป็นบ่อ
ของของคุณยายหมดเลยครับทุกคนพื้นที่เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
ส่วนบุคคล อืม
ตั้งแต่นู่นมาตั้งแต่บ้านคุณยายมานี่ไปนู่น
แต่ก่อน
อ่าฟังน้องพูดหน่อย
ไปถึงภูเขานู่นทุกคน
ฟังน้องพูดหน่อยเอก
พี่เอก
ครับ
แต่ก่อนมาเก็บมะพร้าวแล้วก็มี แต่ก่อนเรามาเก็บมะพร้าว
อืม
ใช่ครับ
แล้วแล้วก็มีแมลงตัวแดงๆอะไรด้วย
โอ้ใช่เหรอครับ
ใช่ป่ะ ป่ะป่ะออสการ์ป่ะไปดูต่อลูกป่ะ
นะก็
ตัวแดงๆอ่ะ
อ่าเราไปเดินกันวันนี้พายาก้ากับ
พนพี่น้องเอ้ยพน
น้องอาเมอร์อาเมอร์ก้าจะได้รอ
ป่ะ ใส่ละกุ้งอยู่ใส่ละ
ก้าเดี๋ยว เดี๋ยวอีกประมาณสามปีออสก้าจะได้โตเป็นหนุ่มแล้วออสก้าจะเสียงเปลี่ยนคนมองเราเนี่ยนะเป็นเห็นเสื้อแดงมันอาเมอร์แล้วมันยืนดูเลยไหม
วัวเห็นนะเมื่อเสียแดงโอ้ยวัวมาแล้ววัวมาแล้ว
ทน
นู่นวัวมาแล้วท่านผู้ชม
เสื้อแดง
พี่ปองไปป้องวัวมาแล้วนะคะ
เพราะว่ามันเห็น
รอเยอะ
พนพี่น้องเห็นบ่
มีของกินทุกอย่าง
มีของกินอะไรบ้างคะ
เลยได้ จากผลไม้นะมะม่วงมะพร้าวชมพู่
เออ
อ่ามีหมดเลย
จ้ะ
พวกผัก ผักปลา ทำมีสมุนไพรมีครบ
อืม
ขี้เหล็กก็มีนี่ ผักไอ้ก็เรียกว่าผักอะไรวะผักสะเดาอ่ะ
ไปได้
ผักสะเดา
มีไม้ฟ้าทลาย
อ่าสน
ดูดูดูวัวมันมองเราอ่ะ
ใช่ เฮ้ย ไป
ไล่วัวเร็วไล่วัวเร็ว
ไป
ไปเอ้ยไป
ไล่วัวช่วยพี่เอกเร็ว
มอง มองเดี๋ยวได้
พลพี่น้องพลย่างลุลุไล่ๆงูอ่ะก็ได้พอ เห็นป่ะพล
ต้นมะม่วง
พล ไหนพี่เอกอยู่ตรงไหน
มะพร้าวมีครบทุกอย่างไม่ต้องห่วงของกิน
พี่น้องเอ้ย พี่น้องป่ะเบิ่งอดกะ
ก็สบายดีอาจ้า
ป่ะ ข่อยบอกในไซว่าข่อยสิเบิ่งข่อยบอกว่าข่อยบ่เบิ่ง อดกะเห็นกุ้งบอกกุ้งไหมลูก
เห็นแล้วครับสองบ่อเลย
พล กะ
ถ้าจะฝึกส่งตัวพี่ต้อย
ไหนระวังนะระวังนะ
ต้องช่วยพี่ต้อยเดินต่อไปเลย
โอ้ยอย่าผ่านน้องเดินย่างเด้
โอ้ยหมักชมพู่โอ้เฮ้ย
อันนี้เขาบอกเอิ้นว่าฝึกทรงตัวถ้าฝึก
ก็ใช่ไงต้นชมพู่มาเลยชมพู่ชมพู่ชมพู่
โอ้ดูสิชมพู่ท่านผู้ชมเอ๊ะอยากกินชมพู่เอกเอาให้
คนเดียว
เดี๋ยวตกลงมาหัวแตก
หน่อยสิ
โอ้ยมันยังไม่โต
ตาย
อดกล้าระวังนะหนูทรงตัวได้เหรอ
อ๋อ
ระวังเล็กเด้อระวังเล็กเด้อ
มันก็ว่าจะฝึกอ่าฝรั่งฝึกตัว
ใช่
ฝรั่งทรงตัวเหรอ
ฝรั่งทรงตัว
นี่คือบ่อบ่อเดียวกันนะแต่ว่ามันมี
ไม่ใช่ฝรั่งทรงตัว
โอ้
อยู่สไลด์อยู่กลางทาง
แล้วเนี่ยยังจะ
โอ้โหแต่ละคน
เนี่ยนุชจะไปเหยียบนะที่ซ่อนกุ้งอ่ะเห็นไหมน่ะ ของพี่ปองเขาอ่ะ
โอ้
ไหว
เมื่อเดินได้เหรอลูก
อ่านะ
เขามีพี่เอกช่วยนี่นะ
เห็นได้
อ๋อนี่ไงที่ซ่อนกุ้งที่ซ่อนกุ้ง
อย่าไปเหยียบเด้ออย่าไปเหยียบของเราเด้อ
โอ้ออก้า
โอ้ยทำไมต้องลำบากด้วยเนี่ย
สู้ โอ้ตายแล้วแม่คุณ
ทำอะไรกันเนี่ย ลองเหล็กต้องตะปูตะปู
แล้วคุณจะมากันทำไมที่นี่ล่ะครับ
เออพี่เอกน่าจะลำบาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เร็วฮะ
เห็นว่าพี่น้องเอ้ย
เรื่องเรื่องยืนยืน
ไม่จะลนอยู่แล้ว
เอามา
ยืนยืน
บ่อกุ้งบ่อป้าพุ่น
ยืนยืนยืนเอามายืน
เดินก่อนเดินต่ออีกแป๊บนึงแป๊บเดียว
โอ้เห็นบ่
ระวัง
เอาเอามามาขี่หลัง
อันนี้ก็จะเป็นบ่ออีกอันนึงนะคะ ที่พวกเรานะคะมา
ลง
หาหอยหากุ้งกันนะคะ เราก็จะมาหากันที่นี่นะคะ
นี่นี่เก็บลูกนี่
โอ้ยอันนั้นมันหนามลง
นี่เห็นบ่เก็บเลยเก็บเลยเธอ
นี่
เอ๊ะจะกระโดดแล้วนะ
เก็บเลยเก็บเลย
แควนหมักแควน
มาแขวงมาแขวง
มะเขือเปราะมะเขือเปราะ
มะเขือพวงมะเขือพวง
มะเขือเปราะมะเขือพรวง
เย้
เอาไปกินกระตั้มกุ้งเอก
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊ะไปกินกระตำกุ้ง
น้ำตามมือครับพี่น้อง
อืม
เอ้ยนี่ไงของบ้านสวนคุณยายมีครบทุกอย่างนู้น
ใช่
มามา
ขนุน มีของกินสมุนไพร
ไปรีบ
อืม
ครบ
ไปเร็ว
คน
ไม่กลัวงูเลย
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปช่วยพี่ปองเอาวัวเข้าคอกกันเปิดข้อแล้ว
อืม
อ๋อร่วงร่วง
โอ้ยลูกคอยลบลูกคอยลบมาสู้ไหมคุณ
สู้
สู้ เมื่อทำลาย
เนี่ยยอดเอาไหมเนี่ยยอดมาล่าเนี่ยเอาไหม
เมื่อครับ เอาเอาเอายอดมาละเหรอ
มาล่าขี้นก
ไม่ใช่
ใช่อย่าไปเถียงดิ
น่ะมึงดิมึงอายจะต่อยเลย
นี่มันเป็นต้น
บอแมน
โอ้ยเหยียบเหยียบ
ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางบ่อเลยนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยเดี๋ยวเหยียบเกือบสิรถเอาเมื่อ
นู่นหมู
เมื่อเหยียบรองเท้าพี่เอกรุดเลย
หมูบอกไปเลยบอกคอกวัวท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
โอ้ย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 
ครับ ปลาตัวใหญ่มาก
เห็นบ่พี่น้อง
เออ
บ่เอกฝากยังทั้ง
เอาไปเอาเอาเอายัง
เอฟ ซีเนี่ย
ใครก็ได้ไปช่วยโอมาไว้
ครับ
ฝากยังทั้ง เอฟ ซีเนี่ยจะหน่อยก็จบคลิปแล้วนี่
มาไว้จอย โอ้ยโอ้ยเอาโอ้ย
ก็ ฝากเอฟ
พอนาน
ซี ทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามา support
ช่วยโอมาเมื่อเดี๋ยว
ให้ช่องบ่าวเอกแล้วก็น้องนุชดาวแล้วก็มีน้องต้อยบานา Channel แล้วก็พี่แพรคนโก้
อืม
นะทุกคนฝากทุกคนให้กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับพวกเราทุกท่านทุกคนที่ทำ YouTube กันเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปทำ
โดย
YouTube
คุณเอามืออุก้าทำอะไรคะ
ครับ ก้าอันนี้เขาเรียกสลาย
สลาริม
สลาธรรมศพเยอะไม่ใช่อันนี้อยู่ลพบุรี
ไป เห็นไหมคะวิวนะคะนี่
ครับ ความห้าม
วิวริมสระนะคะที่เราจะมาซ้อนกุ้งกันนะคะป้าป้าป้าทุกคนป้าไปขึ้นรถอีแตนกันดีกว่าไปแล้วนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดช่องพวกเราด้วยนะครับดูสิครับทีมงานของพวกเรานะคะ
กดกระดิ่งด้วย
โอเค บ๊ายบาย
กระดิ่งดิ้งดิ้ง
ดิ้งดิ้งด้วยนะไป ผมโนนออสการ์อยู่กับพี่เอกนะครับไป ไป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 เร็วขอบคุณนะครับ